ปี 2547 นี้นะครับเป็นปีแห่งความปลอดภัยด้านอาหาร ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินก็ได้สนับสนุนและก็ส่งเสริมให้หมอดินอาสาเนี่ยครับซึ่งมีอยู่ทุกหมู่บ้านแล้วก็ทุกตำบลในประเทศไทย เป็นผู้นำในการทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ครับและวันนี้หมอดินมีตัวอย่างของการปลูกกระเทียมครับโดยใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยอินทรีย์น้ำมาให้ชมกันครับ
ผมก็ให้ราษฎรที่ผู้ปลูกกระเทียม ให้ลด สารเคมีทุกอย่าง ให้มา ทำปุ๋ยหมัก และปุ๋ยชีวภาพ ใช้ ในการลดต้นทุนของผู้ปลูกกระเทียม
กระเทียมจะปลูกกันมากทางภาคเหนือของประเทศนะครับ กลุ่มผู้ปลูกกระเทียมก็ได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็หันมาใช้ปุ๋ยหมักจากสารเร่งพอดอ1และปุ๋ยอินทรีย์น้ำจากสารเร่งพอดอ2เพื่อลดต้นทุนการผลิต และสามารถแข่งขันกับกระเทียมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศได้ และที่สำคัญเกษตรกรจะได้ทั้งปริมาณ และคุณภาพทางผลผลิตด้วยครับ สำหรับปีแห่งความปลอดภัยด้านอาหารนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรได้ร่วมใจกันปลูกกระเทียม โดยไม่ใช้สารเคมีครับ เพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภคครับ
ดิน คือทรัพยากรอันมีค่า เมื่อดินมีปัญหาต้องปรึกษาหมอดิน หมอดินคือเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งจะช่วยขจัดสารพัดปัญหาของดินโดยตรง ดินมีปัญหาปรึกษาหมอดิน กรมพัฒนาที่ดิน